ในห้องสมุดเนี่ยปกติคุณต้องยืมหนังสือใช่ไหมครับแต่ว่าในเดนมาร์กเนี่ยคุณสามารถยืมคน หนึ่งคนซึ่งอาจจะมีอาชีพเพศอายุอะไรแตกต่างยืมยืมมาคุย ยืมมาคุยได้สามสิบนาทีโดยเขาจะมาเล่าชีวิตชีวิตของเขาให้คุณฟังเขาเรียกว่า The Human Library
Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.
มาติดอาวุธทางความคิดพัฒนาทักษะชีวิตและการทำงานกับคอร์สเรียนออนไลน์ใหม่จาก Mission Academy พบกับคอร์ส Enhancing Productivity in the Digital Era เติมแรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเองเพื่ออนาคตที่ productive ยิ่งกว่าที่เคยสอนโดยรวิศ หาญอุตสาหะและคอร์ส Improving Leadership Skills for the Future พัฒนาทักษะการเป็นผู้นำให้ก้าวทันโลกยุคใหม่สอนโดย Dale Carnegie Thailand สมัครหรือรับรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ โอ เอ at mission to the moon สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้วันที่ผมบันทึก episode นี้เนี่ยเป็นวันที่ เอ่อเมื่อคืนกรุงเทพมหานครโดนฝนถล่มนะฮะแล้วก็รถติดมากนะไม่ตั้งแต่เช้าแล้วก็ เอ่อ Microsoft Teams ก็ล่มด้วยนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ดูจะเป็นวันที่แบบวุ่นวายมากๆสำหรับหลายองค์กรนะครับก็เลย ก็เลยไปเจอ ลิงก์อันหนึ่งที่ save ไว้ นานแล้วจากเว็บไซต์ Bored Panda นะครับซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเป็นความจริงทั้งหมดหรือเปล่านะคือเขาบอกว่าเป็นเขาก็ไปเอาเอ่อเป็นแบบคล้ายๆกับของที่แชร์กันในใน Twitter นะ ซึ่งก็อาจจะมีจริงบ้างไม่จริงบ้างแต่ว่าผมว่าน่าสนใจดีแล้วก็อาจจะเหมาะกับวันที่แบบ มีเต็มไปด้วยความหงุดหงิดแบบนี้นะฮะทั้งรถติดทั้งอุปกรณ์ทำงานพังอะไรเนี่ยนะก็เลยมาเล่าให้ฟังนะครับ เขาบอกว่าอันนี้นี่คือเล่าแบบแบบแรนดอมเลยนะ อันแรกเนี่ยเขาบอกว่าในปี สองพันสิบสามเนี่ยนะครับมีแมวตัวหนึ่งชื่อมาชานะฮะแมวตัวนี้เนี่ยนะครับก็ไปเจอกับกล่องกล่องหนึ่งซึ่งมีเด็กทารกที่ถูกทิ้งอยู่ในนั้นนะครับ แมวตัวเนี้ยปีนไป คล้ายๆกับ จะใช้คำว่าอะไรเดี๋ยวกอดเด็กเด็กทารกไว้ให้ให้เด็กเนี่ยอุ่นนะฮะแล้วก็ส่งเสียงออกมานะครับส่งเสียงออกมาเพื่อที่จะให้คนที่อยู่รอบๆข้างนั้นน่ะได้ยินเสียงจะได้เดินมาดูนะครับในที่สุดก็มีคนเดินมาดูแล้วก็ช่วยชีวิตเด็กทารกที่ถูกทิ้งไว้ข้างทางได้นะครับ อีกเรื่องนึงเป็นในปี สองพันสิบแปด นะฮะก็มีเด็กผู้ชายอายุ สิบสาม นะครับยังเป็น หนูน้อยอยู่นะฮะอายุ สิบสาม เนี่ยก็อยากจะ เปิดอยากจะหาเงินน่ะก็เลยไปเปิดร้าน คล้ายๆกับ เด็กอเมริกันชอบทำอ่ะ เป็นเป็นที่ขายฮอทดอกนะฮะขายฮอทดอกหน้าบ้านนะอะไรทำนองนี้นะครับ อยู่ในที่มินนิโซตานะฮะทีนี้เพื่อนบ้านก็ เห็นแล้วก็ไม่พอใจนะครับก็เลย ใช้คำว่าอะไรดีล่ะ ส่งข้อร้องเรียนไปที่ ฝ่ายสาธารณสุขของเมืองนะครับซึ่งเวลาคือปกติเนี่ยคุณจะเปิด เอ่ออย่างนี้เรียกว่า food stand นะที่ที่ที่อเมริกาเนี่ยคุณจะต้องมีใบอนุญาตนะฮะใบอนุญาตเนี่ยมันจริงๆก็ผิดอะไม่มีใบอนุญาตจริงเปิดไม่ได้แม้ว่าจะเปิดหน้าบ้านตัวเองก็ตามนะฮะแล้วแม้ว่าจะเป็นเด็กอายุสิบสามก็ตามเพื่อนบ้านก็ไม่พอใจก็เลย complain ไปที่ ฝ่ายสาธารณสุขนะครับแต่เจ้าหน้าที่เนี่ยที่มาตรวจเนี่ยนะครับซึ่งก็ควรจะต้องปิดนะฮะแล้วก็ให้ยุติการขายปรับอะไรก็ว่ากันไปนะครับ พอเห็นว่าเป็นเด็กอายุสิบสามเนี่ยนะฮะก็เลยอ่า เอ่อแทนที่จะไปแทนที่จะไปสั่งปิดเลยจ่ายค่า ทำใบอนุญาตให้นะฮะเป็นเงินแปดสิบเจ็ดเหรียญนะครับแล้วเด็กคนนี้ก็มี permit ก็คือมีใบอนุญาตที่สามารถที่จะขายของ เอ่อได้เลยนะครับก็เรียกว่าเป็นเรียกว่าเป็นการ จะใช้ว่าแหกหน้าเพื่อนบ้าน <laughs> ได้หรือเปล่าก็อาจจะเป็นไปได้นะครับอันที่สามครับโทมัสเจฟเฟอร์สันนะครับเชื่อว่า รัฐธรรมนูญของประเทศเนี่ยควรจะต้องถูกอัปเดตทุกๆสิบเก้าปีเพราะว่ามันจะ ควรจะ ใส่ความต้องการของคน generation ต่อไปเนี่ยเข้ามาอยู่ในรัฐธรรมนูญของสหรัฐด้วยนะฮะ คือเขาบอกว่าหนึ่งในคือ สิบเก้าถึงยี่สิบ ปีมันคือประมาณหนึ่ง generation นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆประมาณเนี้ย สิบเก้าถึงยี่สิบ ปีก็ควรจะต้องถูกอัปเดตนะครับ อันที่สี่นะครับที่สวีเดนนะฮะสวีเดนสภากาชาดของสวีเดนเนี่ยนะครับ ทุกครั้งที่เลือดของสมมติคุณไปบริจาคเลือดที่สภากาชาดของสวีเดนเนี่ยแล้วทุกครั้งที่เลือดเนี้ยได้ถูกนำไปใช้ แล้วก็ช่วยชีวิตใครสักคนหนึ่งในการผ่าตัดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะคุณจะได้รับ เอส เอ็ม เอส จากสภากาชาดบอกว่าเนี่ยเลือดที่คุณไปบริจาคไว้เมื่อ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะตอนนี้เอาถูกเอาไปใช้แล้วนะถูกได้ช่วยชีวิต ผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบห้าไว้เป็นต้นนะแบบนี้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าเป็นไอเดียที่ดีมากนะคือมันเป็นการช่วยให้คนอยากไปทำความดีอ่ะเพราะรู้สึกว่าเออมันมีมันมันได้ใช้งานจริงๆนะครับในเดนมาร์กนะครับที่เดนมาร์กอันนี้ก็เคยเป็นข่าวใหญ่เหมือนกันนะฮะในเดนมาร์กเนี่ยคุณสามารถยืมคนนะฮะในห้องสมุดเนี่ยปกติคุณต้องยืมหนังสือใช่ไหมครับแต่ว่าในเดนมาร์กเนี่ยคุณสามารถยืมคน หนึ่งคนซึ่งอาจจะเป็น เป็น random มีอาชีพเพศอายุอะไรแตกต่างยืมยืมมาคุย ยืมมาคุยได้สามสิบนาทีโดยเขาจะมาเล่าชีวิตชีวิตของเขาให้คุณฟังเขาเรียกว่า The Human Library นะครับ คือ เขาบอกว่าโครงการนี้อยากให้ คุณเนี่ยรู้จักกับ ชีวิตของคนอื่นที่อาจจะแตกต่างจากคุณโดยสิ้นเชิงนะว่าเขาเป็นยังไงโดยการยืมเขามาเล่าให้เราฟัง สามสิบนาทีที่ ห้องสมุดที่บ้านนี้นะครับเอ่อสุนัขในทหารนะฮะสุนัขที่เป็นใช้ในในการทหารเนี่ยนะฮะมักจะมี ยศสูงกว่า คนที่ที่เป็น handler คนคนที่เป็นคนเลี้ยงอยู่หนึ่งขั้นนะฮะ เสมอนะครับ ในการสแกนสมองของสุนัขอันนี้เป็นอีกเรื่องนะฮะในการสแกนสมองของสุนัขเนี่ยนะครับ เขาพบว่า สุนัขเนี่ยไม่ใช่แค่รักเรานะเวลาเรารักมันอ่ะ มันไม่ใช่แค่รักเราแต่ว่า ในการสแกนสมองสุนัขเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าสุนัขเหล่านี้เนี่ยเห็นเราเป็นครอบครัวจริงๆนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง นะฮะบริษัท Volvo บริษัทรถยนต์เนี่ยนะครับ ได้ มอบสิทธิบัตรนะฮะของตอนนั้นน่ะคือเข็มขัดนิรภัยแบบสามจุดที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับ ให้เป็นของสาธารณะ นะฮะ บอกว่าเป็นคนคิดได้ก่อนคนแรกแต่ว่าได้มอบสิทธิบัตรนี้ให้เป็นของสาธารณะเพราะตอนนั้นเนี่ยมันเป็นของที่ใหม่มากนะครับเพื่อที่จะ ช่วยให้บริษัทรถยนต์ทุกยี่ห้อเนี่ยสามารถที่จะเอาไปใช้ได้เลยแบบฟรีๆนะครับแล้วก็ช่วยชีวิตคนมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะนี่ต้องขอบคุณ Volvo มากๆเลยนะฮะเขาบอกว่าการสูญเสียสุนัขเนี่ยนะฮะ มีความเจ็บปวดนะฮะพอๆกับการสูญเสียคนรักเลยทีเดียว นะครับเวลาสุนัขเราเสียชีวิตไปเนี่ยนะฮะเจ็บปวดพอๆกันเลยทีเดียวนะครับเมื่อเด็กๆเนี่ยเห็น พ่อของพวกเขาทำงานบ้านเช่นทำอาหารหรือว่าทำความสะอาดบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เขาจะถ้าเขาเห็นพ่อได้ทำเนี่ยเด็กเหล่านี้เนี่ยจะมีความแนวโน้มที่จะไม่ stereotype gender role คือไม่ไม่ไม่คิดว่างานบางประเภทเนี่ยเป็นของเพศนั้นๆเช่นงานบ้านต้องเป็นของผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดเด็กเห็นพ่อทำเนี่ย จะไม่รู้สึกแบบนั้นนะครับคือเป็นสิ่งที่ดีว่างั้นเถอะนะครับ ในยุคอียิปต์โบราณเนี่ยนะฮะ ผู้ชายเนี่ยจะ ได้รับเวลาในการ ลาเพื่อมาดูแลภรรยาและลูกสาวตอนที่มีประจำเดือนนะฮะไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงที่ลานะฮะผู้ชายก็ได้ลามาดูแลด้วยนะครับพ่อแม่ที่เข้มงวดมากๆเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะทำให้เด็กลูกของตัวเองเนี่ยกลายเป็นคนที่โกหกเก่ง นะครับเพราะว่าเด็กๆกลัวที่จะพูดความจริงแล้วก็เลยต้องเรียนรู้วิธีการที่จะหลอกคนอื่นให้เก่งขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการเข้มงวดกับลูกมากเกินไปก็อาจจะมีผลเสียได้นะฮะ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของชาวอเมริกันนะครับสนับสนุน การเช็ค background ของคนที่จะซื้อปืนก่อนนะครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมคนสนับสนุนเยอะขนาดนี้กฎหมายปืนที่อเมริกาก็ยังเปลี่ยนยาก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 นะครับม้าน้ำ ที่เป็นคู่กันนะครับทุกเช้าที่ตื่นมานะฮะ จะกอดกันแล้วก็เต้นด้วยกันเพื่อเป็นการทักทายกันในตอนเช้านะครับ ในปี สองพันสิบสาม นะฮะ มีพ่อคนหนึ่งที่เมืองจีนนะครับคือคือลูกชายติดเกมอะว่างั้นเถอะนะครับพ่อก็เลยจ้างนักเล่นเกมที่เก่งมากเนี่ยเพื่อที่จะไปค่าย character นี้เนี่ยนะฮะเพื่อให้ลูกชายเนี่ยเลิกเล่นเกมแล้วก็มาหางานทำสักทีนะครับอีกเรื่องนึงเขาบอกว่าหลังจากที่ไป วิเคราะห์นะครับข้อมูลของเรื่องเกี่ยวกับวันเกิดนะของคนที่แต่งงานสิบล้านคู่ใน สหราชอาณาจักรบรรดานักวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยบอกว่าไม่มีหลักฐานอะไรนะฮะ ที่บอกว่าชีวิตของคนที่ ราศีเหมาะสมกันน่ะมีชีวิตคู่ที่ดีกว่าพูดง่ายๆคือไอ้เรื่องราศีเหมาะสมกันเนี่ยในเชิงสถิติแล้วพอไปดูจริงๆแล้วเนี่ยดูมาสิบล้านคู่เนี่ยไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับเพราะฉะนั้นก็เลิกดูเรื่องนี้ได้เลยเนี่ยนะฮะมนุษย์เรานะฮะโฮโมเซเปียนส์เนี่ยเคยเกือบที่จะสูญพันธุ์ไปเมื่อประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าปีที่แล้วตอนนั้นเนี่ย ประชากรของมนุษย์ทั้งโลกเนี่ยมีอยู่หลักพันคนเท่านั้นเองเกือบละเกือบละนะครับ อีกเรื่องนึงเขาบอกว่าทอมครูซเนี่ยนะฮะแยกทางกับภรรยาทั้งสามของเขาเนี่ยตอนที่ภรรยาอายุครบสามสิบสามปีพอดีเลยทั้งสามคนเลยนะครับ น่าสนใจนะฮะ จอร์จวอชิงตัน เสียชีวิตในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับในขณะที่ ชิ้นส่วนฟอสซิลของไดโนเสาร์ชิ้นแรกของโลกเนี่ยเจอในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นแปลว่าจอร์จวอชิงตัน ไม่เคยรู้ว่าไดโนเสาร์มีอยู่มาก่อน อืม น่าสนใจดีนะครับ ที่เท็กซัสนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งไปที่ อี อาร์ นะครับไปที่ อี อาร์ ก็คือแผนกฉุกเฉินนะฮะแล้วก็พอตรวจระดับแอลกอฮอล์ในร่างกายเนี่ยนะฮะพบว่ามีแอลกอฮอล์ถึง ศูนย์จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสามเจ็ด ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสามเจ็ด ซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงนะฮะ แต่ว่าแต่ว่าผู้ชายคนนี้เขาไม่ได้ดื่มมาแต่เขามีโรคหนึ่งที่เป็นโรคหายากมากๆนะฮะเขาเรียกว่า Auto Brewery Syndrome นะครับทุกครั้งที่กิน carb หรือเขาว่าคาร์โบไฮเดรตเนี่ยนะฮะเขาจะเมา ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากๆนะครับ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้คนเชื่อว่าดนตรีเนี่ยมีความสำคัญกับสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่เนี่ยเชื่อว่าดนตรีมีมีส่วนช่วยให้สุขภาพจิตดีขึ้นปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาเนี่ยมีเด็กในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเสียชีวิต จากการถูกยิง นะฮะจากการถูกยิงด้วยปืนเนี่ย มากกว่า ตำรวจในหน้าที่ซะอีกปีนี้เป็นปีที่การมีเรื่องของการยิงเอ่อเรียกว่าการกราดยิงนะที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเยอะจริงๆนะฮะเยอะมากจริงๆนะฮะแล้วก็ จำนวนมากในนั้นเนี่ยเหยื่อก็เป็นเด็กคนที่คิด My Little Pony นะฮะ creator ของ My Little Pony เนี่ยแต่งงานกับ creator ของ Powerpuff Girls เอออันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะฮะเป็น Matt Damon เนี่ยชอบเล่นหนังที่ที่ต้องมีคนไปช่วยเขาใช่ไหมเช่น Saving Private Ryan นะฮะ Interstellar หรือว่า Martian เนี่ยเขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าคุณเอาไอ้หนังพวกนี้เนี่ยมารวมค่าไปช่วย Matt Damon เนี่ยนะฮะมันจะอยู่ที่ประมาณ เก้าแสนล้านเหรียญสหรัฐนะฮะ น่าจะเป็นคนที่ คือมันเป็นการเปรียบเทียบแบบเชิงแบบประชดประชันสนุกๆนะแต่ว่า เป็นคนที่ได้รับการช่วยเหลือและใช้เงินเยอะที่สุด เอาอันสุดท้ายแล้วกันนะครับ เอ่อเวลาคุณไปดูน้ำเปล่าอ่ะ แล้วคุณไปดูว่ามันจะมีน้ำเปล่าขวดพลาสติกมันจะเขียนวันที่หมดอายุไว้ใช่ไหมนะฮะเขาบอกว่าวันหมดอายุบนน้ำเปล่าไม่ได้หมายความว่าน้ำหมดอายุนะมันคือวันหมดอายุของขวดนะครับไม่ใช่วันหมดอายุของน้ำนะฮะก็เป็น เรื่องสนุกๆนะฮะที่เล่าสู่กันฟังจริงๆมีอีกเยอะเลยนะฮะใครเบื่อเข้าไปดูในเว็บไซต์บอแพนด้าได้ก็อาจจะเหมาะกับวันรถติดแบบนี้นะครับไปเปิดฟังชิวๆขำๆตลกๆกันนะครับขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Continue with your mission.